สวัสดีครับผมโบ๊ทสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านตัวใจสัตหีบวันนี้มาดูพระบ้านคุณยายนะครับคุณยายมีพระเยอะมากคุณยายตั้งเป้าไว้สองล้านแต่เรากำลังนั่งดูอยู่ว่าพระจะถึงไหมนะครับว่าพระคุณยายมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราต้องไปนั่งคัดเรื่อยๆก่อนอาจจะคลิปไม่ยาวนะครับเดี๋ยวตัดไปตัดมาจะได้ดูไม่น่าเบื่อเนาะเดี๋ยวขอนั่งคัดให้คุณยายตอนนี้คัดได้ประมาณนู่นละเนี่ยอีกเยอะเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะคุณยายจะได้ตามเป้าหรือเปล่าหรือจะทะลุเป้าเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ
ไปไหน ไปไหน อืม มีมีมีทะลุด้วยแหละ ถ้าเกินก็เกินอ่ะคุณก็ มาถูกแนวคุณมาทางนี้คุณก็เจริญทำมาค้าขึ้น
ครับก็คือก็เนี่ยที่ผมคัดให้คุณยายเนี่ย
คือเป็นคนตรง
ครับครับก็ใช่ก็ผมถึงบอกว่าถ้าผมคัดแล้วมันได้เกินมันก็เกินเลยถ้าถ้าสมมติ
เสีย
มันมันมันต่ำกว่าสองล้านก็ต้องต่ำกว่าถ้าได้อยู่ประมาณเวทสองล้านก็อยู่ประมาณนั้นแต่ถ้าได้เกินก็ได้เกินเลยผมก็ถึงต้องนั่งคัดให้คุณยายทีลงนี่ไงว่าถ้าคุณยายจะให้ผมเหมาเลยเงี้ยคนที่เสียเปรียบอ่ะ ถ้าสมมติมันน็อกผมน็อกไปเลยแต่ถ้า ขาดทุนผมก็ขาดทุนไปเลยแต่ถ้าสมมติว่าผมน็อกเนี่ยคุณยายเสียเปรียบเลยถูกไหมสมมติไป
แต่ แต่ในใจยายอะนะ
อยู่ๆได้ไปสิบล้านเงี้ยคุณยายเสียเปรียบเลยไงแต่ถ้าอย่างเงี้ย
ในใจยายอะ
ผมดูให้เรื่อยๆเราเสมอต้นเสมอปลายเลยครับถ้าได้มากกว่าก็ได้แต่ได้น้อยกว่าก็ต้องบอกว่าได้เท่าไหร่ ประมาณนี้นะคุณยายเดี๋ยวผมแจกแจงให้ต่อครับ
เดี๋ยวลองดูที่ติดไหม
ติดไหม
อะไรพี่ อ๋อไม่เป็นไรนี่ก็ได้สับก็ได้อันนั้นมันไฟส้มเปล่า
ใบส้ม
ไฟส้มปวดตาพี่
ไม่ได้
พักผ่อนตาเสือ
เราคัดไปเรื่อยๆนะครับเยอะแยะเลย ไฟส้มไม่เอาปวดตาพี่ คือพระของคุณยายจะเป็นแนวพระแท้ปนพระเก๊นะครับคือคุณยายรับจำนำนะครับคุณยายไม่ได้
เขาห่อมาเป็นละห่อละห่อเนี่ยเอาไปจากไหนนะ
ไม่ได้เช่า คนเอาเอามาห่อมาห่อเองคุณยายเช่าง่ายบางคนก็เอามาหลอกบางคนก็มาด้วยใจจริงนะครับบางคนก็อย่างเมื่อวานถุงหนึ่งห้าแสนนะเก๊หมดเลย
เนี่ยนี่ไง
เนี่ยเก๊หมดเลยในนั้นอ่ะ
ห้าแสน
<laughs> คุณยายเนี่ยคุณยายบอกโหขนาดเป็นเรือโทนะเนี่ย
เรือโทอำนาจ เดี๋ยวยายเข้า
อย่าอย่าอย่าเอ่ยชื่อคุณยายใจ
เดี๋ยวยายเข้าไปถึงถึงนายเลย เขาบอกว่าตุลาเนี่ยจะมาขาย เดี๋ยวยายเข้าไปจนถึงกองเลยถึงนายเลย เขาเคยห้ามด้วยป้าอย่ามานะไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยว
ไม่เขาอยาก
อันนี้เรามีสิทธิ์พูดนะครับเพราะเรามาเช่าพระคุณยาย
ไม่ย้ายไม่ย้าย
เราก็ต้องบอกคุณยายตรงๆนะว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊แต่คุณยายจะไปโดนอะไรมานี้คุณยายต้องไปเคลียร์ไม่เกี่ยวกับเราแต่เราต้องพูดตามความเป็นจริงเพราะว่าคุณยายจะปล่อยพระให้เรานะครับเราก็มีสิทธิ์ในการพูด ประมาณนี้ไปเดี๋ยวคัดไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวผมถ่ายไปให้ดูบางขั้นบางตอนนะครับคุณยายบอกไม่แย่งลูกค้าคุณตานะครับ
เจ๊ลูกค้านี่แหละ
องค์สมเด็จเนี่ย ผมตีไว้หกสิบล้านอ่ะ
ครับสมเด็จผมผ่านก่อนคุณตา
นะ
สมเด็จยังไม่โดนครับ
ยังไม่โดนเหรอ
ใช่แต่ว่าปู่ทวดเนี่ยเนี่ยเหรียญเนี้ยเท่าไหร่ครับอาบาก้า เนี่ยหัวโตเนี่ยเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเราต้องขอแกะดูนะ ตอนนี้คุณตาคุณยายแย่งพักแย่งลูกค้ากันเลยครับผม
ผมเรียนไม่ผ่านเลย
สมเด็จยังไม่ผ่านครับแต่พิมพ์ถูกนะคุณตา แต่ของคุณยายพิมพ์ผิดหมดเลย
ไม่ก็เก็บ
อ่าแล้วก็ของเรา
เอ้าปู่ทวดปู่ทวดเท่าไหร่ครับคุณตา
ปู่ทวดแท้ปู่ทวดแท้
อ่า แล้วเอาออกมาทำไมไม่ขาย
สมเด็จคุณ
สมเด็จตายแล้ว
สมเด็จคุณตาเปิดหกสิบล้านนะครับไหนถ้าใช่นี่จะจะสงสัยต้องโทรหาพี่บอยแล้วล่ะพี่บอยช่วยหน่อย
อ่าที่ที่ป้าถามคุณตะกี้ว่า อ๋อ เกตวัดเกตชัยโย
ครับ แต่ของคุณตาเมื่อกี้วัดระฆัง
อ่าวัดเกตชัยโยนะเขาเล่นกับแพงไหม
ก็ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า
คุยกันไม่ได้หรอกไม่มีของมาให้เขาดูอ่ะ
อ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง คุณตาบอกต้องมีของให้เขาดูถึงจะคุยกันได้เป็นไงครับ
ตา
ตายายหยอกล้อกันนะ
ตานี่พูดน้อยเฉียบปั๊บ
ถ้าไม่ซื้อก็เก็บเลย
อ่าคมกริบ
ไม่ซื้อก็เก็บเลยเลิกกันจบ
แล้วจะไปไหนต่ออีก
จะกลับไป
อ่ะ
กลับ
นอน
อ่ะไป
ไปนอน
กลับไปนอนแล้วคุณตาบอก
เอานะ แปดสิบเจ็ดแล้วนะ
คุณตาเหรอครับโอ้โห
ยังแข็งแรงอยู่
ยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ
คุณยายเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบเจ็ดจะเจ็ดสิบแปดแล้ว
อืมอืม
ห่างกันสิบปี
ครับ
อืมเจ็ดสิบแปดกับแปดสิบเจ็ดโอ้โหงวดนี้เลขเข้าแน่นอน <laughs> เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เดี๋ยวพี่ดูพระ เดี๋ยวยกให้พี่ดูพระก่อน
ดูสามสิบล้าน
เมื่อกี้เจอสมเด็จคุณตาหกสิบล้านสะดุ้งเลย
โอ้ของผมสามสิบล้านแน่นอน
สามสิบล้านแน่นอนอย่างเงี้ย ตรงนี้จะเป็นพระเหรียญพระแท้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราคัดได้อยู่ประมาณกระปุกหนึ่งนะครับ
เอ ยายยังไม่รู้เลยว่าในตู้นั้นมันมีไอ้อัลบั้มพวกนี้อยู่
ยังไม่รู้ใช่ไหมผมบอกแล้วต้องต้องอันนี้คือดูหมดทุกตู้ยังเผื่อมันมีหลงลืมอีก
ใครใครไปล้วงเอามาว่าอัลบั้ม
หนู
ไอ้นิดเหรอ ไอ้นิดไปล้วงกัน
เปิดมาเปิดมาเป็นพระหลักพันหมดเลยนะ
ตู้นี้ไงที่เราเก็บตอนแรก
เนี่ยไม่ต้องหลักหมื่นนะเป็นหลักพันทั้งเล่มเลยนะ ทะลุแน่ครับสองล้านนะเลยแล้วใช่
ได้ เลยน่าจะเลย
ยาย อันนี้ที่เราเก็บตอนนั้นอะ
เพราะพี่คิดดูสิบองค์มันหมื่นหนึ่งใช่ไหม
หัวขึ้นอะ
ใช่
เออ
ที่เราเก็บออก
ไอ้ร้อยองค์มันแสนหนึ่งพันองค์มันล้านหนึ่ง ถูกป่ะแต่ถ้าจะสมมติว่า บางองค์สี่ห้าพันอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
ก็
ต้องใช้คำว่าบวมเป่งกับคุณยายได้เลย
<laughs> ผมเป่งผมเป่ง
คุณยายนี่ต้องบวมเป่งเลยล่ะ
บัตรต้องเข้าแล้ว
<laughs> เออเขาเรียกว่าต้องยืมคำเป่าบ้ามาใช้แล้วครับว่าบวมเป่ง
ยืมก็ปั๊บบัตรรวมเป่งมาใช้แล้ว
อืม มานเตร
โอ้โหเนี่ยเหรียญทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับเดี๋ยวดูเองครับไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอะไรก็ค่อยดูครับ
ครับเดี๋ยวจัดให้คุณยาย คุณยายนั่งสบายใจเลย
โอ้ยไม่ต้องดูแล้วขายไปเถอะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะ ไม่ใช่มัน
ยังไงก็ไม่ขาดทุน
มันต้องดูก่อนนะดิ <laughs> คิดดิคุณยาย
ไม่ต้องไปคิด เหรียญไม่ต้องไม่ต้องไปคิดเหรียญละพันหรอก
เงินมันไม่ได้หาง่ายนะ
สองล้านนะครับคุณยาย
คิดคิดแค่เหรียญละร้อยก็กำไรเหลืออะไรอะไรเนี่ย
อ่าคุณยายต้องเข้าใจว่าบางอย่างขายไม่ได้เลยของเหรียญที่ขายไม่ได้ของคุณยายเป็นพันๆเหรียญเลยที่ขายไม่ได้อะแบบห้าสิบร้อยนึงก็ไม่มีราคามันเป็นพายย่อยกระถินพระป่า
ก็เอาเอาที่ขายได้ เหรียญละสองร้อยสามร้อยห้าร้อยไป
เข้าใจเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะพยายามคัดให้คุณยายอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันได้หรือไม่ได้
เนี่ยยายอย่าไปดูเลยนะไอ้นี่มันไปรวดมาเนี่ย
<laughs>
ฉันใส่หัว
เพราะอย่างคุณยายมันมันมันเป็นคนที่เขาหิ้วมาจำกับคุณยายมันมีทั้งบ้านเก๊ทั้งบ้านก็มี แท้ปนเก๊ก็มีแท้ทั้งบ้านก็มีเนี่ยที่ดูมันเนี่ยมันเป็นเก๊มั่งแท้บ้างแต่บางแต่แต่ละถุงไม่จะไม่เหมือนกัน จะหน้าพระคนละแบบอีกอีกบ้านหนึ่งอยู่ๆไปแกะอย่างเงี้ยมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยตั้งแต่ดูมายังไม่เคยเจอเลยพี่พาไปเอามาจากตรงไหน
ใน ในถุงเหรียญ
ถุงเหรียญเหรียญกระสาบเหรอ
<laughs> ตอนแรกจะเอาเอาออกแล้วใช่
อ้าว
ผมก็เลยเอาออกมาดู
แล้วเหรียญกระสาบออกมาหมดยังครับ
หมดแล้วค่ะ
ที่อยู่ในตู้นี้แล้วมีตรงไหนอีกไหม
หมดแล้ว ไม่
นะ
มีอันนี้
อ๋อ
อ๋อ
ไหม
อันนั้นไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แต่นั้นมันเช็คแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไร ก็พอดีมันเป็นผมเห็นเป็นเหรียญไงผมเลยเอาออกมา
อืม
นั่งได้นะลูก
คุณยายครับอันนี้เป็นทองนะครับ
ฮะ
กรอบทองเดี๋ยวผมแยกไว้ให้อันนี้เป็นทองคำเป็นกรอบทองคำ
ไหน ไหนไหนให้ยายดูดิ
ครับแต่ว่าห่วงไม่ใช่ห่วงเป็นทองแดงคุณยาย
เจ้าคุณนอใช่ไหม
ใช่คุณทองครับแต่ว่าพระเป็นเอกรอบเป็นทองแต่ว่าพระไม่มีราคาแต่ว่ามีราคากรอบเดี๋ยวผมแยกไว้ในโซนชุดนี้ใช่ครับ
เจ้าคุณนอหาก็อยู่เนี่ย
เอาคุณยายจะเก็บไหมเก็บก็เอาเก็บไว้เอาได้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 
หาอยู่เพราะว่ายกให้อีเจมันแล้ว
ได้ได้ได้ครับ
แล้วอีเจมันก็บอกว่า
ถามหา
เออถามหาก็บอกไม่รู้แม่
ถ้าไหนผมเจอทองเดี๋ยวผมบอกให้ว่าเป็นทองครับ วันนั้นไปบ้านสุราษฎร์ดิ คุยไปคุยมาเจอทองสามบาทเอาคือเจ้าของเจ้าของบอกไม่ใช่ไม่ใช่ทองไม่ใช่ของผม
สรุปแล้วเป็นทอง
ทองก็คืนเข้าไปสุราษฎร์
ลองพี่เขาเอาคืน นะ
พอได้ทองกลับจะไม่ขายพระให้ผมอีกแล้วผมไปซื้อที่สุราษฎร์อ่ะ
นั่งดูอันไหนที่ว่ามีราคาเราก็นั่นให้ครับ
ไม่ขายให้ไม่ขายก็ต้องให้พระเราไปมั่ง
ไม่ก็คือตอนแรกอาจจะใช้เงิน
ว่าเออพระก็ไม่รักเนาะ
จะใช้เงินแต่พอได้
ได้ทองแล้วไหม
พอได้ทองจะไม่ขายพระซะแล้ว เราอุตส่าห์แบบว่า
ไปตั้งไกล
คุณเขาเขาล้มหัวฟาดครับแล้วก็เดินแบบงอกแงกงอกแงกเหมือนกันเป็นเป็นผอ บ้านที่สุราษฎร์ก็ได้ทองไปสามบาทจะไม่ขายพระให้ซะแล้ว <laughs> บอกโอ้โหคุณพี่ตอนแรกจะขายให้ผมแล้วจบราคากันแล้วแต่พอเราเจอทองเราคืนเขาไง กลับจะไม่ขายแล้วเอาทองไปขายดีกว่า <laughs> แล้วผมบินไปสุราษฎร์อะพี่ค่าเดินทางสามหมื่นอะไปกลับอะเพราะต้องจ้างรถไปคันหนึ่งอะไปไปขนผ้า
เออนี่หาอยู่องค์เนี้ย
<laughs>
แล้วก็ที่ที่เล่าให้ฟังแหวนแหวนยายนะ ซื้อมาแสนกว่า
แหวนเหรอครับ
วง
อยู่ในนี้ไหมเดี๋ยวผมดูให้ถ้าเจอเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
วง อ๋อเจอแล้วเขาเก็บไปแล้ว
เอาเจอแล้วเนาะโอเค
เขาเก็บไปแล้วแสน
โอเค ถ้าคุณยายหาแล้วไม่เจอคุณยายบอกไว้ไว้ได้นะถ้าผมเจอเดี๋ยวผมหยิบให้
แสนสาม เขาใส่มานั่งเราก็ มาเขาเขาเขางงว่าแม่มองอะไรบอก
มาขายอะ
อุ้ยสวยเพชรเพชรหลายกะรัตเลยเม็ดใหญ่
พี่แบบ เม็ดเม็ดหนึ่งนี่มัน ใช่เดี๋ยวนี้เม็ดหนึ่งเป็นล้านคุณยายถ้าแบบว่าสองสามกะลัดเนี่ยเป็นล้านแล้ว
นั่งมองเขาถามมองอะไรบอกมองแหวนดิเขาถาม
<laughs> มองแหวน
จะมองทำไม
ถุงนี้หน้าพระบ้าน
ก็แม่ให้เขาแล้ว
เนี่ยถุงเนี้ยพระบ้าน
บอกเฮ้ยกูจำได้กูยังไม่ได้ให้
ชัดเจนไหมพี่
<laughs> เนี่ยหน้าพระบ้าน
หมอขนาดหมอโรงพยาบาลสิริกิติ์นะ
พี่ว่าชัดเจนไหม
อันนี้หน้าพระบ้านเลย
เขาบอก คุณยายหัวดีสมองดีจำได้
ไม่รู้จะโกงกันทำไมอะพี่เนาะ
ใช่อันไหน
ไม่ต้อง
เราเราซื้อได้เราก็ซื้อ
อันไหน
จำได้
เราก็บอกตรงๆ
ไปบอกมันได้อย่ามาหลอกกูเลยกูจำได้ทุกอย่าง
อันไหนมีราคาเราก็บอกเลย ทองเป็นทอง
แต่บางคนก็ไม่เข้าใจไงพี่บางทีแบบ ไปบ้านเจอบ้านเก๊ทั้งหลังเงี้ยไปบ้านกาญจนบุรีเก๊หมดเลยแต่เป็นเป็นแสนองค์มีเลี่ยมเยอะอย่างเงี้ยผมตีให้สองแสนหนึ่งเพราะเอาไปไหลต่อคนขายพักกองได้คนก็มาเม้นด่าบอกพักเอ๊ะทำไมซื้อเรื่องสองแสนกว่าด่าเต็มเลยจนผมต้องลบทิ้งลบคลิปทิ้งอ่ะ
ทน
<laughs> แม่ง
แรงกดดันไม่ไหว
คนกดไลค์ห้าหมื่นกว่าคนอ่ะแต่ด่าเยอะชิบหายไอ้เราพูดตรงๆแต่เขาหาเขาไม่เอาแต่เจ้าของรู้ว่าเป็นพระเก๊เพราะเจ้าของบอกว่า คือเขาเขาเดินซื้อไว้เขาไม่รู้เลยแต่ว่าเขาเรียกคนมาซื้อหลายรอบแล้วไม่มีใครซื้อสักองค์เลยแต่เขาบอกว่าเรียกผมไปเห็นผมซื้อทุกอย่างผมก็เลยตีให้เขาสองแสนหนึ่งร้องไห้เลยพี่หลังนั้นอ่ะ เขาบอกหูดีใจดิสองแสนหนึ่งได้ยังไงเจ๊แต่ว่าเราเอาไปขายพระกองให้คนขายพระกองไงผมเหมาไปสองแสนห้าวันนั้นอ่ะได้กำไรสี่หมื่น
ดีใจ
แต่ค่าคนค่าอะไรหักค่าน้ำมันน้ำมันเลยเหลือกำไรหมื่นกว่าบาท
ดีก็ดี
โอ้ไม่
นะ
มันเหนื่อยครับ
คนดีอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยคุณยาย
มันก็ดี
ขี่ไป
ดีไม่มีอะไรมาอะไร
ขี่หลงด้วยดิส่งโลอีกฝั่งหนึ่งคนละฟากเลยกาญจนบุรีอยู่ในป่า
ให้ผมไปนอนรอด้วย
อยู่ในป่า อยู่ในป่า <laughs> โอ้โห มืดตึบเลยอะ
อะไร
เฮ้ยเหรียญนี้แท้ นี่อันนี้แท้แล้วอันนี้ขายได้มาพันกว่าบาทเพราะว่าหลังมันแบบเบลอๆนิดนึงเห็นไหมกูงงอ่ะพันกว่าบาทแต่ปีแกอันนี้เก๊อันนี้แท้แล้ว
โอ้นี่สวยจัง
เพราะเนี่ยมันคนละบ้านกันเห็นไหมพี่อ่ะ
นี่สวยนะอะไรเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยคุณยาย
แม่ยายเขาอยากรู้
ได้ได้ได้ครับได้ครับอันนี้พระปิดตาคุณยายเป็นพระปิดตาทั่วไปผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรแต่อย่างนี้ไม่มีราคาครับ พี่พาไฟมา
ยายมานี่เลยก็ได้ครับจะได้ดู
ยังมีพ่อทองอยู่บางเสร่แต่อย่างนี้มันหลักร้อยต้นพี่ผมไม่ได้แยกให้นะ
ถุงเลย ทั้งถุงเลยถุงนี่หลักแสน
มันขายได้ร้อยสองร้อยเองผมไม่ได้แยกให้นะเพราะว่ามันมันมันย่อยไป
กินข้าวกันหรือยังเนี่ยข้าวกลางวัน
ยังข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยคุณยาย
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมตื่นมาผมก็
เดี๋ยวไปซื้อน้ำซะหน่อยวะ
นั่งรับ นั่งรับเช่าพระแล้ว
ดีไหม
น้ำเย็น
เออเอาเอาน้ำอะไรดี
เออเอาไปไปไป เอาเอาเอาอะไรดีคุณชอบอะไรบอก น้ำ
ไม่เอาครับไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ไม่เอา
น้ำเปล่าก็ยังดี
เอาน้ำเปล่าก็ได้พี่
ๆอืม
ผมถ้าทำงานไม่เสร็จผมจะกินอะไรไม่ลงเลย
เอาไอ้นั่นไหมไอ้ไอ้ไอ้ขนมปังสามเหลี่ยมแล้วก็เอาน้ำเย็นๆมา
วัดบางแคน้อยอันนี้หลักร้อยต้น
ที่เอาขนมปังเนาะ
เอามา
อะไรอะเขาเรียกอะไรนะ
ไม่เอาพี่เอาแค่น้ำอย่างเดียวพอ
แซนด์วิช
ยันวิทย์สมวิทย์อ่ะ เอาสมวิทย์มาสักสามสี่อันนะ
ครับครับ
แล้วก็น้ำมา
ครับตอนนี้เราก็คัดพระไปแล้วนะครับสามชั่วโมงกว่า
หมูสุกก็เก็บ เก็บไว้นะ
นะครับตอนนี้
มันอันอันนี้มันปกติที่เขาใช้กัน
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณยายตีไว้สองล้านแต่เราดูแล้วไม่ถึงนะครับ
ฮะ
อันนี้น่าจะปกติที่เขาใช้
แต่เดี๋ยวขอคุยกับคุณยายก่อนถ้าคุณยายไม่ขายก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเรามาดูให้คุณยายนะครับ
สามหก มีสามสามบ้างปะเนี่ย
คุณยายอ่ะเดี๋ยวผมคุยกับคุณยายใกล้ๆก่อนอ่าพระของคุณยายนะครับผมคำนวณแล้วมัน ถ้าสมมติสองล้านเนี่ยมันต้องมีแบบพวกพระหลักหมื่นหลักพันเยอะๆหน่อยแต่พระของคุณยายอะที่ว่าแบบหลักพันหลักหมื่นอะมีอยู่แค่เนี้ย มันมันเนี่ยหมดนี่มันยังได้ไม่ถึงแสนเลยอะแล้วที่เหลือมันเป็นพระย่อยคุณยายคุณยายเหมาได้แต่ว่าราคามันห่างจากที่คุณยายคุณยายตีเยอะมาก ใช่เหมาให้ผมเหมาให้ได้แต่มันได้ไม่มันไม่เท่าไหร่ คุณยายจะไหวไหมผมมีผมมีผมคำนวณราคาไว้แล้วแหละ
แกคำนวณไว้เท่าไหร่
บอกเอาคือถ้าคุณยายใช้ผมช่วยซื้อผมผมผม
ยายนะเป็นคนคิดเร็ว
ครับ
ทำเร็ว
ครับ
แล้วก็คิดแล้วต้องทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยไว้ดีเนี่ยเป็นของทักษิณ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ครับคิดแล้วต้องทำอย่าคิดแล้วไม่ทำเดี๋ยวมันใช่ใช่แต่ว่า
จำไว้เลยยายชอบมาก ใช่ คิดเร็วทำเร็วคิดแล้วต้องทำ
ผมผมคำนวณไปแล้วอ่ะคุณยายมันมันห่างเยอะถ้าต่อไปอ่ะคุณยายอย่าโกรธผมนะผมต้องพูดตามความเป็นจริงนะคุณยายผมซื้อผมคำนวณไว้อ่ะผมคำนวณไว้หมดเนี่ยยังไงก็ไม่ข้ามยังไงก็ไม่ข้ามห้าหกสิบผมคำนวณถ้าผมจะขอซื้อคุณยายราคาแรกผมจะขอซื้อคุณยายอยู่แค่สี่แสนห้า
อ่ะ
เพราะว่ามันมันย่อย ผมซื้ออยู่ที่สี่แสนห้า อันนี้คือราคาที่ผมคำนวณนะเพราะว่าผมคำนวณแล้วยังไงก็ไม่ข้ามหกสิบ
ซื้อตรงไหนเนี่ยสี่แสนห้า
คือเนี่ยเซตนี้ไม่ไม่เอาไม่เอาพวกพระบูชาอะไรคุณยายไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ซื้อทั้งหมดเลย
เหรียญกระสาบผมคืนให้คุณยายผมไม่เอาผมเอาแค่ที่เป็นพระอย่างเดียวแค่ตรงเนี้ย
อ๋อเหรียญพวกนี้เหรอฮะ
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
เอาแค่ไหน
อันนี้คืนให้คุณยายคุณยายจะได้เก็บไว้พวกเหรียญกระสาบผมไม่เอาผมเอาแค่พระเครื่องเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่เป็นพระเครื่องเนี่ยคุณยาย
เอาตรงไหนอะตรงไหน ฝั่งนู้น
ใช่ครับเนี่ยที่เป็นพระเครื่อง
แล้วแล้วแล้วนี่ด้วยเปล่า
นี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยใช่ใช่ใช่คุณยายเพราะว่า
อันนี้ด้วย ถ้าอย่างนั้น คนละคำ คำใหญ่คำไม่ใหญ่คำเล็กๆเออเออคำเล็ก
ครับ อ่าคำเล็กๆครับคุณยาย
ๆให้ยังห้าแสนนะ
ห้าแสน
เออก็สี่แสนห้าก็ห้าแสน
ใช่ ห้าแสน
นิดเดียวคำเล็กๆยายเป็นคนคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว
นิดเดียว ครับเล็ก
นี่
ๆอ่ะ
รับรองว่า
โอเคอันนี้อันเนี้ยผมบอกเลยนะว่าผมคำนวณไว้ยังไงมันไม่ข้ามหกแสนแต่ว่าเข้าใจว่าบางอย่างไปขายมันซอยมันใช้เวลานานมากคุณยายแต่คุณยายขอผมให้เพราะว่าผมชอบใจคุณยายมากเลยคุณยายใจดีมากใจดีจนโอ้โห ร้อยกว่าล้านนะครับสี่ปีหมดเลยอ่ะ
สี่ปีหมด
ยายใจดีมาก
เอ้ยมันไม่ใช่สี่ปีหมดหมด
สามปีกว่า
ไม่ใช่ มันยังไม่ถึงปีมันก็หมดแล้ว
ไปถึงปีด้วย ร้อยกว่าล้านนะครับคุณยายใจบุญมาก
จะว่าสี่ปี ไม่ถึงปีมันก็หมดแล้ว
ยายป่วย ยายป่วยปีที่แล้วครับที่หนูไปรู้จัก
คนไม่มีที่จะอยู่ก็ไปซื้อตึกเขาให้แล้วก็ให้เงินเขาอีกล้านห้าไปช่วยเขาให้แล้วให้อยู่ฟรีอีกสามปีโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดมาก
เรื่องจริงนี่เรื่องจริงเดี๋ยวให้ซี
สุดยอดมาก
สองสองสองอ่ะ
พาไปดูก็ได้ตึกอะ
เนี่ยเดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมดู
อ่ะเดี๋ยวซีซีพาเขาดูตึก
ก็เนี่ย
แน่เดี๋ยวผมอยู่ติดถนนใช่ไหมพี่ตึกเขียว
ก่อน แม่แม่บอกเขาว่าเนี่ยสองห้องเนี่ยขายสิบล้านคุณไปบอกขายใครก็ได้
โอเคเดี๋ยวผมดู ได้เดี๋ยวผมดูให้มันเป็นตึกเก่าหรือตึกใหม่พี่
ตึกใหม่
ไม่
ตึกใหม่ใช่ไหม
เป็นพื้นทั้งหมดเดี๋ยวไปดูก็ได้เดี๋ยว
ไม่สวย
โอเค
ผมพา
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกทางนี้ผมเห็นเยอะโอเค
ซี ซีไอ้ที่ปิดเลยนะจับจับมันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวก็ดูข้างนอกก็ได้ไม่ต้อง
เขา
ดูข้างนอกก็รู้แล้วครับ
ดูข้างในด้วยก็ได้
เดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อดิใช่เดี๋ยวผมแวะดูแป๊บเดียวเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้
ป้าทำห้องกระจกไว้ด้วยนะในตึกอ่ะ
อ๋อมีห้องกระจกด้วย
ใช่เป็นห้องกระจกหมด
โอเค มันสองตึกติดกันทะลุกันปะ
เดี๋ยวลูกการเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ทุบทุบ ทะลุหากันทุบหากันใช่ไหมพี่
มัน
หรือว่ามีขั้นกลาง
สวยงามมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว
อ๋อโอเคครับ
ไปดูเดี๋ยวไปดูเนี่ย
ได้ นะขอบคุณคุณยายมากนะครับคุณยายชื่ออะไรชื่อเล่นเนี่ย
สิบสิบล้าน ชื่อเล่นชื่อป้านี
ป้านีโอเค
นี่สวนป้านีเขาตั้งชื่อสวน
ป้านีเนาะ ซื้อคุยมาตั้งนานยังไม่รู้จักชื่อเล่นคุณยาย
ป้านี
คุณยายอายุเจ็ดสิบแปดคุณตาอายุแปดสิบเจ็ดนะครับนี่
อ่า
แบบอยู่หลังร้านผมเองในบ้านเนี่ยอยู่หลังร้านผมเองใกล้ๆแต่ใช้เวลาดูโคตรเยอะเลยเยอะมาก เยอะมากแต่ว่าพระแท้คุณยายก็เยอะแต่มันเป็นพระหลักร้อยไงมันต้องซอย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี้ไปช่วยขน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกผมกดเอง
เดี๋ยวมีคนจัดการให้ครับคุณยายเฉยๆเลยเดี๋ยวผมเอาเอาให้ผมโอนตังบัญชีของใคร
เอาบัญชีแม่เลย
อ่าขอบัญชีคุณยายหน่อยครับ
ไม่สะดวก
ไม่สะดวก
เป็นเงิน
น่ากลัวใช่ไหม
โอนโอน
พี่ได้ไหม
โอนให้พี่ดีกว่าโอเคโอเค
โอนได้โอนทั้งซีได้
โอนโอนโอนให้คุณพี่ได้นะ
โอเค
เขาเขาเขาไว้ใจได้
ครับ
ได้ครับได้
ถ้าโอนเข้า หัวก็หารไม่ได้
ก็ผมถึงถามว่าจะโอนให้ใครผมงงกับนี่เดี๋ยวคุณนุชนี่นี่ใช่ป่ะแต่เดี๋ยวพี่ผมรู้จักอยู่แล้วผมเคยซื้อพระบ้านพี่เขา
หัวก็หารไม่ได้ โอนให้ซีได้
โอเคงั้นก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปแป๊บหนึ่งคุณยายผมถ่ายคลิปนี่คุณยายสุดยอดเลยนะอ่าใครมีพระแบบนี้นะครับอยากให้ผมไปเช่าถึงบ้านก็ติดต่อเข้ามาได้ผมดูแล้วแหละเมื่อวานมาดูไปแล้วรอบนึงแล้วผมมีเคสไปเช่าพระในกรุงเทพผมก็เลยต้องพักไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อวานดูแค่ตรงนี้ เลยพักเบรกไว้แล้วก็ไปเช่าพระกรุงเทพแล้ววันนี้ขอคุณยายเข้ามาอีกรอบหนึ่งคุณยายตอนแรกบอกร้อยล้านสักพักเหลือสองล้านนะคุณยายบอกแต่ก่อนนะใช่แต่ตอนนี้พระมันไม่ค่อยเหลือแล้วบางอย่างเลี่ยมทองเนาะก็เหลือสองล้านบอกสองล้านไม่ใช่ปัญหาขอดูก่อนเพราะคุณยายให้พระผู้ชมบูชาด้วยแต่ว่าผมบอกพระบูชาไม่เอาให้คุณยายเก็บไว้เอาแค่พระเครื่องแล้วมานั่งคัดเนี่ยเพิ่งจะเสร็จก็ดูแล้วอยู่ขายได้อยู่ประมาณไม่ข้ามหกแสนผมก็ตีคุณยายสี่แสนห้าคุณยายขอห้าแสนก็ให้คุณยายนะครับคุณยายใจดีมากใจถึงมากปีเดียว ร้อยล้านจอด
ไม่ถึงปีด้วย
ไม่ถึงปีด้วย โอเคก็ใครมีพระอยากจะขายผมติดต่อมาได้นะครับ
ร้อยกว่าล้านไม่ถึงปี
เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ แอท เอ แอล ที สาม แปด หก ห้า เพจพระบ้านทั่วไทยสถิตนะครับผม ร้านผมเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับ ใครอยากจะปล่อยพระเข้ามาได้หรือปักหมุดใน จี พี เอส ว่าพระบ้านทั่วไทย แต่ถ้าอยากให้ผมไปถึงบ้านก็ดูแล้วเนี่ยหน้าพระเงี้ยภาพรวมได้เสียหลักแสนขึ้นไปผมไปแน่นอนจะกี่ล้านผมก็ไปนะครับ แต่ถ้าอยากมาหาผมก็มาได้เลย หรือถ้าผมดูแล้วว่าพี่ส่งมาจากพัสดุก็ได้ก็ส่งมานะพี่มันจะได้ประหยัดค่าน้ำมันค่าเสียเวลานะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ